สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ เอฟ ซี เมื่อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งครับพร้อมทีมงานเนาะสิพาเดินทางไปติดตามตัวเลขกับพ่องาครับพ่องาฝันแม่นครับ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมานี่มีโชคใหญ่ว่าสันครับได้โชคใหญ่ครับ เอฟ ซี ต้องติดตามกันครับ เมื่อคืนนี่ครับ เอฟ ซี ฝันเห็นช้างเดินเข้าในบ้านครับช้างแม่ลูกสองตัวครับเดินเข้าในบ้านเนาะ แบบนี้ต้องบ้านเลขที่แน่ๆครับต้องมาครับต้องไปถามบ้านเลขที่กับพ่องาเนาะว่าฝันเห็นช้างเดินเข้าในบ้านนี่บ้านเลขที่สิเป็นตัวไหนครับ แล้วก็เสือบรับไปอีกได้ครับเสือบรับไปอีกครับหูยินเสียงผู้เฒ่าครับมากระซิบข้างหูบอกว่าเลขออกแล้วว่าซั่น สามตัวนี่ล่ะซื้อเอาโลดว่าซั่นครับรวยแน่เนาะครับเนาะงวดวันที่หนึ่งครับวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ เอฟ ซี ดูเพื่อเป็นแนวทางครับเด็ดๆกับพ่องาครับนั่งอยู่แค่หน้าบ้านพ่อหญิงครับไปรับชมกันครับ สวัสดีครับพ่องาครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะพ่อ
ับ
สวัสดีครับพ่องา
งาสวัสดี
คุณพ่อ
สวัสดี
ค่ะ
งาครับเอฟ
ครับ
ซี
ครับ
มาติดตามตัวเลขกับพ่องาหูยินข่าวว่าฝันแม่นครับสวัสดีครับพ่อหญิง
สวัสดีค่ะพ่อยัง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
ครับผม
ครับพ่อหญิงสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
พ่องาเพิ่นมีแนวทาง
ให้สามปองได้บ่
ให้สามปอง
เออ
ได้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 ครับ
ได้ค่ะ
สิบหกนำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันเว้าความฝันอันสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับคุณพ่องาครับฝันแนวใดครับ
ผันว่าเลขออก ห้าศูนย์ศูนย์
ฝันว่าเลขออกห้าศูนย์ศูนย์
ครับ
ฝันเมื่อใดครับคุณพ่อ
ผันมันมัน เคยผันยามมื้อเช้ามันเคยคิวนะ
ฝันตอนเช้าบ่ครับนี่
ครับ
โอ
กั้บกับหนึ่งหนึ่งนี่เลย
กับหนึ่งหนึ่ง
กับสิบหกสามปอง
มีสามปองบ่ครับ
ครับ
เดี๋ยวนะครับ เอฟ ซี คุณพ่องาว่าฝันไปไสครับจังใดเลขสามปองนี่ครับ
หือ
ฝันว่าไปไสครับ
มันผัน ผันเห็นช้างมันก็ เกี่ยวกับช้างนำนะมัน มันผันตัวนี้มันบ่ค่อยพลาดบ่บ่มันครับ
โอ้ฝันฝันเห็นช้างบ่ครับ
ครับ
ช้างจักตัวครับคุณพ่องาครับผม
ช้างนี่มันเข้ามาเรือนคนว่า เมียเอามาอันนี้เมียเมียจะได้รู้เอาช้างเข้ามาวะ
โอ
อืม
้
มันบ่ออกงวดหนึ่งก็งวดหนึ่งนะคันผันตัวนี้
อัน แม่บ้านนี่แฟนของคุณพ่องานี่ จูงช้างเข้ามาในบ้านจูได้จูงอยู่บ่หรือเข้ามาเองครับ
เอาเข้ามาเลี้ยงพุ่นว่า
อู้เอามาเลี้ยงเลย
เอามาเลี้ยง
เออเออเครียดให้เพิ่นเอาช้างมาเลี้ยงจั่งใดแล้วว่าว่าจั่งซี้ครับ
โอ้ ครับ
ตัวใหญ่บ่พ่อ
บ่ช้างช้างตัวบ่ใหญ่ก็ว่าช้าง
โอ
โอ้ช้างช้างน้อย
้ ช้างน้อย
ช้างน้อยช้างอันนี้
อืม
ช้างมันเป็นช้างช้างหลอดนะเขาว่า
โอ
โอ้ช้างหลอด้
ครับ
อืมอืม
อุ๊ยมีโชคเดะครับคุณพ่อคันถ้าฝันว่าได้สัตว์ใหญ่คู่บ้านคู่เมืองนี่
ช้างหลอด
อยู่ดีมีแรงมีโชคสิได้
เครียดให้เพราะเอาช้างมาเลี้ยงเฮ็ดหยังไผสิไปเลี้ยงนำวะเพราะว่าจั่งซี้
ครับ มีแต่เลี้ยงแต่อะควายแต่หยังแต่
ครับ
เออเออ
งัวแต่หยังไปซั้นบ่เลี้ยงช้าง
โอ้ คนละอย่างย้านช้างยังเอาช้างมาเลี้ยง
อืม ครับ คันถ้าว่าฝันว่าช้างจักตัวครับเพิ่นเอามาเลี้ยงนี่ครับ
แม่ลูก
ส ช้างแม่ลูก สอง ตัว
อืม
ครับผม
อืม ช้างแม่ลูก
อืมเอฟ
ว่าให้บอกปองหนึ่งอยู่แล้วมันเกี่ยว
ซี อ้าวบอกเลยครับคุณพ่อ
ห้าห้า
ห้าห้า
อืม
สามตัว ห้าห้าศูนย์ ติบ่ครับ หรืออิหยังเกาะนะครับ
ห้าห้าซื่อๆแหล้ว
ห้าห้าซื่อๆ
อ้าว คุณเลขคุณพ่อมีตัวใดแหน่ครับ
มีมีห้าห้าหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งหก
ห้าห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งหก
อืม
เอาให้ สาม ตัวอีกครับ
ห้าศูนย์ศูนย์นี่พันน้องโลก
ห้าศูนย์ศูนย์ ฝันว่าออกเลย
ฝันฝันว่าได้ยินคนร้องบอกบ่คะ
อืม พันว่าเลขออกโอ้ยกูกูคือบ่ได้ซื้อว่ะ
โอ้หู
ฝันว่าเลขออกแล้ว
ได้ยินเสียงคนมาเว้า
เออว่าเลขออกมื้อนั้นล่ะก็ว่ายามเลขออกกูคือบ่ได้ซื้อว่าซั่นดอก
ครับ
อืม
ว่าซั่นล่ะ
อืม แนวนี้เข้าใจแล้ว
ได้ยินเสียงร้องบอกเลข
แต่ช้างนี่มันก็นำเก้า
บอกเขาว่าเลขออกน่ะนะเลขออกเมื่อตัวนี้คือคือบ่ได้ซื้อมื้อนี้ว่าซั่น
ครับ
ห้าศูนย์ศูนย์เพราะบ่บ่บอกผู้ใดเด้นี่
ครับ ห้าศูนย์ศูนย์
อืม
ห้าศูนย์ศูนย์
เสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชายคะบอกว่าเลขออกแล้ว
เสียงคือคนว่าในบ้านล่ะก็ว่าคนเก่า
โอ้ ในบ้าน ในบ้านครับ ครับ แต่ที่สำคัญครับ จูงช้างเข้ามาในบ้านนี่สิมาบ้านเลขที่เดะ ก็ได้เดะครับ เนาะ เพราะว่าแนวทางของบ่ง่า ของพ่อง่าของเรานี่ เดี๋ยวข่าวที่ตามมานี่พ่อหยึงเพิ่นว่า ครับ ผมยินว่าถูกเลขตลอดบ่ครับคุณพ่อหยึงครับ
ถูกหลายงวดซ้อนแล้วล่ะ
โอ้ ถูกหลายงวดซ้อนเนาะครับ
เข้าหลายงวดบ่คะ
อืม
ถูกหลายงวดแล้วสำหรับพ่อง่านี่เนาะ
ครับ เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นบ่แพงตัวเลข เพิ่นอยากให้ เอฟ ซี มีเงินมีทองไปใช้
ผมฝัน งวดวังหันงวดวังเอียงเนาะ
โอ้หนึ่ง
อันว่าวังสามสองสี่นั่นพ่อฝันว่าสี่สองสี่
ครับ
โอ้ สามสองสี่
อืม
โอ้ งวดนั้นเนาะครับเนาะ
ครับ
อืมพ่อฝันว่าสี่สองสี่เลยงวด้
โอ ครับ ๆ ๆ
ก็
อ๋อ
เขาว่าบ่ออกดอกมันออก
เข้า สี่สองสี่ ก็ถูกสองตัวก็เกือบ
เออสี่สองสี่
ครับ
เกือบ
ก็พอพอซื้อสามตัวนั่น
เกือบสามตัว ครับ
สามสี่สามร้อยกว่าหมดแล้ว
โอ
โอ้้ ครับ
ครับผม
สี่สองสี่น่ะ
สี่สองสี่
ครับ
นั่นอา
เออ
ลงแต้มหนึ่งเนาะ
ลงแก้มยังเออ
แต่ว่าพ่อพ่อได้สองตัวบ่
ได้สองตัวถือซื้อ
บ่ ครับ
ซื้อน้ำสามเจ้ามือสามคนถือทั้งสามคน
โอ้ สุดยอดเลยครับ
โอ้ครับ
อ้าว เดี๋ยวครับคุณพ่อคุณพ่อง่าครับผม
อืม
อั่น เอาช้างเข้ามาในบ้านนี่ บ่าวแอมเลาะทุ่งว่ามันสิมาบ้านเลขที่เดะครับ
บ่บ้านบ้านเลขที่พอสองสองตัวเดียว
บ หือ บ้านเลขที่ สอง ตัวเดียว
อืม
บ่
บ้านเลขที่สอง
<chuckles>
บ้านเลขที่สอง
อุ๊ย สองก็สองเก้าแหล้วครับ ช้างก็นำเก้า ช้าง สอง ตัวแม่ลูก
ยายนั่นเราเราก็ผันเกี่ยวกับเพื่อนเก่านำอยู่
โอ้ไผไผครับ
มันมันเคยออกศูนย์สองสองศูนย์นะ
โอ้ คุณแม่บ้านเนาะครับเนาะ
เออ
ครับ ศูนย์สองสองศูนย์ ครับ เอฟ ซี แต่ อ้าว เดี๋ยวสิแปลให้เลยครับ
อืม
ช้างใหญ่แม่ลูก เดินเข้าไปในบ้าน
ครับ
เอา เอา สองเก้า เลยครับ ช้างก็นำเก้า สองตัวก็ สอง อยู่แล้วครับ สองเก้า ใส่ทางใต้นี่เลยครับ
บ้านเลขที่ก็สองเนาะ
บ้านเลขที่ก็ สอง มันก็ตรงกันอยู่แล้วครับ สุดยอดเลยครับ เลขของพ่องานี่
เลขตัวรถเด็กของพ่อคือหนึ่งหนึ่งเลย
เด็ดเด็ดหนึ่งหนึ่งวงกลมเลยครับ
อืมอืม
โอ้คือมักถือใจครับผมเถอะครับคุณพ่อ
อืม
ผมก็มักหนึ่งหนึ่งคือกันครับพ่อได้ครับ
เด็ดนี่คือหนึ่งหนึ่ง
เด็ดหนึ่งหนึ่งครับ เอฟ ซี เด็ดเด็ดด้วยครับพ่องาให้แล้ว
อืม
นะครับ
อืม
นานๆที่จังสิได้ความฝันของคุณพ่องาครับ
อืม
เนาะ
อืม
มามื้อนี้ประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเลขของพ่องากับบ่หลายหางครับบ่หลายโตครับวงกลมให้เลยครับซื้อง่ายๆหนึ่งหนึ่ง
อืม
ล่างบนบ่ต้องกลับยากเลยเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับครับ
ทุ่มเลยเนาะครับ
อืม
โอ้ยสุดยอดสุดยอดพ่อหยังสิขายหน้าซื้อบ่ครับคุณพ่อหยัง
<laughs>
<laughs> ขายหน้าซื้อเลยบ่ครับหนึ่งหนึ่งนี่อุ้ยหนึ่งหนึ่งคือมักแท้ล่ะครับบาทนี้เอ้า เอฟ ซี ลองเบิ่ง
แต่ว่าพองัวเราก็เว้าก็ไว้เว้าไกลผู้เทื่อกันเด้เนาะพองัว
พอพอยังงัวเราก็เว้าใกล้ครับ
อืม
เว้าใกล้เลยครับคุณพ่องาอุ้ยสุดยอดเลยหนึ่งหนึ่งเด้อครับ เอฟ ซี มีหยังเพิ่มเติมอีกครับคุณพ่องาครับผม
เอาส่ำนั้นล่ะ
เอาซ้ำนี่ครับเลขสามตัวกับห้าศูนย์ศูนย์เดี๋ยวสิโชว์ตัวเลขของคุณพ่อไว้แคปหน้าจอ
พอผันคันบ่บ่ออกหนึ่งหนึ่งก็ออกเจ็ดเจ็ดเด้มันเป็นจังซั่น
คันถ้าเป็นแนวนี้เลขหนึ่ง
คันผันเห็นสร้างเออ
เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดก็อันเดียวกันน่ะเนาะครับคล้ายๆกัน
เออเออว่าอันใครกัน
ถ้าฝันเห็นช้างมันมักจะออกหนึ่งหนึ่ง
อืมออกสอง
ครับ เอาครับผม เอฟ ซี ให้คุณพ่อไปพักผ่อนเนาะครับเนาะขอบคุณครับคุณพ่องาครับครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะคุณพ่องาขอบคุณค่
ครับงาขอบ
ับ
ะ
คุณ
เฮงเฮงรวยรวยครับเอฟซี
ครับครับ อืม
เนาะกดไลค์กดแชร์ตัวเลขของพ่องาของเฮาตัวเลขของพ่องาครับ เอฟ ซี ประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพ่องาฝันแม่นครับวงกลมให้เลยครับ เอฟ ซี เลขสองตัวเนาะหนึ่ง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 ครับกันไว้ทั้งล่างทั้งบนครับแล้วก็ตัวรองครับหนึ่งหกครับแล้วก็ห้าห้าหรือว่าห้าศูนย์ศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์ครับตัดเล่นห้าศูนย์ศูนย์ห้า สองเก้าเก้าสองครับอย่าลืมครับเลขเก้านี่หมุนขึ้นเป็นเลขหกนำครับสองหกหกสองครับ เอฟ ซี เนาะขอให้มีโชคใหญ่กดไลค์กดแชร์ครับแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับขอให้มีโชคใหญ่ครับพองาครับคลิปแรกแหกหมานครับ เอฟ ซี คลิปแรกแหกหมานกดไลค์กดแชร์หนึ่ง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 ครับเน้นๆเลยครับ เอฟ ซี คุณพ่อมั่นใจครับคุณพ่องาของเฮานี่ก็มีโชคมาหลายงวดครับ เอฟ ซี มาเมื่อนี้ให้แนวทาง เอฟ ซี ครับไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภครับ เอฟ ซี มื้อนี้ครับบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ท่าปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ท่าปากสามเทื่อท่าคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ